สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆตลอดจนผู้สนใจ ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้ ผมภวิทย์ธัญเจริญการค้านะครับ ก็ได้มา รีวิวสวนอินทรีย์ลอยฟ้านะครับ ด้วยถังปลูก อัจฉริยะนะครับ ของบริษัท Miracle Growth จำกัด นะครับ ซึ่งถังปลูกอันนี้เนี่ย ทุกท่านก็คงทราบว่าผม ได้ออกแบบแล้วก็วิจัย มาเป็นเวลานาน หลายสิบปีแล้วล่ะครับ แล้วก็ได้เพิ่งได้มีโอกาส มาทดลองปลูกจริง บนชั้นห้านะครับ ของตึกแถว ที่เป็นที่ตั้งของบริษัท ไฮเทคคอม เซอร์วิสเซส จำกัด ซึ่งเป็นอีกบริษัทหนึ่งของผม ที่เปิด ทำธุรกิจธุรกรรมเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ครบวงจรนะครับ บริษัทก็อยู่ตรงข้ามกับ สถานีรถไฟฟ้า บนถนนศรีนครินทร์ที่กำลังก่อสร้างสายสีเหลืองนะครับ วันนี้ผม มีโอกาสดีได้นำพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมา ชมหรือรีวิวสวนลอยฟ้าแห่งนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งครั้งสุดท้ายก็ได้ทำไปเมื่อหลายเดือนที่ผ่านมา เอาละครับ ไม่เป็นการพูด พร่ำทำเพลงนะครับ เรามาดูต้นแรกก่อนเลยนะครับ อันนี้คือ กระท่อมนะครับ กระท่อมความพันก้านแดงหางกั้งนะครับ แล้วก็ ใช้ เสียบกิ่งบนตอกระทุ่มนะครับ ส่วนใบกลมๆนี่เป็น ต้นกระทุ่มนะครับ อันนี้ อันนี้คือกระท่อมนะครับ อันนี้คือกระทุ่มนะครับ ซึ่งผมก็ได้เคยอธิบายแล้วว่า ตามที่ทราบมาก็คือกระทุ่มเนี่ย เกิดจากกลายพันธุ์โดยการนำเอาเมล็ดของกระท่อมไปเพาะนะครับ ก็ทำให้เกิดกระทุ่มขึ้นมานะครับ กระทุ่มนี่ เมามากนะครับ ตัวนี้ก็ไม่นิยมทานกัน แต่ก็นิยมทานตัวกระท่อมอันนี้นะครับ อันนี้เราใช้วิธีการเสียบกิ่งบนตอกระทุ่มนะครับ อันนี้ ต้นนี้ก็ปลูกมา เพิ่งครบสามเดือนไปเมื่อวานซืนนะครับ ตอนนี้เพิ่งครบสามเดือนไปเมื่อวานซืน โตมากนะครับ โตแต่กิ่งก้านสาขาแล้วก็ เพื่อนฝูงแวะมาก็มาเด็ดทานกัน ไปหลายสิบ ใบแล้วนะครับ ไปหลายสิบใบแล้วนะครับ แล้วผมก็เด็ดไปทำชา กระท่อมด้วยนะครับ อันนี้เป็นอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เนื่องจากผมเนี่ย ไม่เคยเคี้ยวใบกระท่อมนะครับ ทุกวันนี้ก็เพิ่งเคี้ยวไปใบสองใบนะครับ จากการแนะนำของเพื่อนที่มา มาทานใบกระท่อมนี้แล้วก็บอกว่า กระท่อมที่ปลูกด้วยถังปลูกอัจฉริยะ หรือถังปลูกครบควบคุมตัวแปรได้ทั้งหมดเนี่ยแล้วเป็นอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ มีรสชาติดีครับ รสชาติดี คุณภาพดี นะครับ ตาม ที่ผู้ชำนาญการในการ รับประทานกระท่อมได้บอกผมไว้นะครับ เอาละครับ นี่คือต้นที่หนึ่งนะครับ ที่เราได้เคยเห็นมา อันนี้ก็เป็นต้นที่ ที่สองนะครับ กระท่อม อันนี้ก็ปลูกหลังจากปลูกต้นแรกมาประมาณ ครึ่งเดือนนะครับ อันนี้ก็ปลูกมาได้สองเดือนครึ่ง ก็เจริญเติบโตดีครับ แต่กิ่งก้านสาขานะครับ ตอนแรกก็มา สองกิ่งนะครับ ตอนนี้ก็กลายเป็นสามสี่ห้ากิ่งแล้วนะครับ ที่แตกออกไป นะครับ นี่ก็คือต้นที่สอง ส่วนอันนี้ก็เป็นทุเรียนนะครับ ทุเรียนพันธุ์ จากหาดใหญ่นะครับ เพาะเม็ดครับ อันนี้เพาะเม็ด อันนี้ก็เป็น ทุเรียน จากเขมรเลยนะครับ คือที่เขมรเขา เพื่อนที่เขมรเขาส่งมาให้ทดลองปลูกดู นะครับ ตอนมาก็มี เชื้อราอะไรมากมายนะครับ ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้ว เพิ่งปลูก อันนี้เพิ่งปลูกได้ประมาณ ไม่ถึงสิบวันนะครับต้นนี้ ส่วนต้นนี้นะครับ ฝรั่งเฟิ่นหงมี่นะครับ ที่ เราได้ทานลูกไปแล้วเมื่อ เมื่อรีวิวครั้งที่แล้วนะครับ แต่ว่าการคลิป การชิมลูกฝรั่งเฟิ่นหงมี่เนี่ย ถ่ายไว้แล้วครับ แต่ยังไม่ได้โหลดขึ้น เดี๋ยวจะโหลดขึ้นพร้อมกันในในในคลิปนี้ครับ แต่น่าเสียดายที่เฟิ่นหงมี่ที่เราตัดแล้วก็มารีวิวเนี่ย มันสุกไปนิดนึงครับ แต่ว่าเนื้อข้างในสวยมากสีแดง นึกว่าแตงโมครับ ส่วนในนั้นก็ทางไกลออกไปนั่นก็คือ ต้นลำไยปิงปองนะครับ ที่เรารีวิวการรับประทานไปแล้วนะครับ ตอนนี้แตกยอดใบใหม่สวยงาม เป็นพุ่มเลยนะครับ ก็รอการออกลูกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ออกผลอีกครั้งหนึ่ง ส่วนอันนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเอ่อ เอ่อน้อยนานะครับ น้อยนาก็สวยงามนะครับ อันนี้ก็ อันนี้ก็เป็นชมพู่นะครับ ชมพู่ ชมพู่พลาสติกนะครับ ก็กำลังจะออกดอกเหมือนกัน มาดูทางซีกนี้นะครับ ทางซีกนี้ก็มีมังคุดที่เพาะ เพาะไว้นะครับ มีลำไยที่เพาะไว้นะครับ ลำไยอีดอนะครับ แล้วก็มีทุเรียนพันนก นกกระจิบนะครับ ก็เจริญเติบโตดีนะครับ กำลังแตกใบแตกกิ่ง อันนี้ก็เป็น ฟิกนะครับ ฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งพันธุ์ออสเตรเลียนะครับ อันนี้ก็ปลูกได้ประมาณเดือน เดือน เดือนครึ่งนะครับ ประมาณเดือนครึ่ง ตอนนี้ก็แตก แตกกิ่งใหม่นะครับ แตกใบอ่อน แตกกิ่งใหม่แล้วก็น่าจะมีผลแล้วนะครับ มีผลแล้ว เดี๋ยวพอมีผลแล้วก็ประมาณ สี่สิบห้า วันเราจะมาลองชิมกันดูนะครับ อันนี้เป็นฟิกพันธุ์ออสเตรเลียนะครับ เจริญเติบโตดีเร็วมากนะครับ ด้วยถังอัจฉริยะนะครับ ที่ควบคุมตัวแปรได้หมดนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นไม้ต้นฝรั่งอีกต้นหนึ่งนะครับ เป็นพันธุ์ฝรั่งแตงโมนะครับ ฝรั่งแตงโมจากไต้หวัน อันนี้ก็เจริญเติบโตดีครับ แตกใบอ่อนแตกกิ่ง ก็น่าจะพร้อมที่จะให้ลูกแล้วในอนาคตอันใกล้นะครับ อันนี้ก็เพิ่งปลูกมาประมาณสองเดือนครึ่งนะครับต้นนี้ อันนี้เป็นมะยงชิดนะครับ มะยงชิดตัวนี้ต้นนี้ก็ขึ้นดีครับ น่าจะมีดอกได้ในปีหน้านะครับ มะยงชิด แต่กิ่งก้านสาขาดีมากนะครับ ส่วนอันนี้ อันนี้นะครับ อันนี้ก็ปลูกมาได้ประมาณเดือนเดียวนะครับ หนึ่งเดือนนะครับ อันนี้เป็นพริกเช่นเดียวกันครับ เป็นมะเดื่อฝรั่งแต่เป็นพันธุ์แบล็กอิสราเอลนะครับ ตอนนี้โตเร็วมากนะครับ เพราะว่าตอนที่นำมาปลูกเนี่ย น่าจะต้นเท่านี้เองนะครับ เดือนหนึ่งก็ขึ้นไปคืบหนึ่งเลยนะครับ แตกใบใบใหญ่สวยงามเขียวขจีนะครับ อันนี้ก็นำมาปลูกพร้อมกับต้นอินทผลัมนะครับ เดี๋ยวสักครู่ก็คงได้เห็น อันนี้ก็เป็นต้น ทุเรียนหมอนทองนะครับ ทุเรียนหมอนทองต้นนี้ก็ใหญ่แล้วนะครับ ต้นนี้ก็ปลูกปลูกมาปลูกบนถังปลูกอัจฉริยะนี่มา ประมาณสี่เดือนนะครับ ประมาณสี่เดือนแล้วนะครับ ลำต้นใหญ่แล้วนะครับ แล้วก็กิ่งก้านสาขาสวยงาม ก็เดี๋ยวลำต้น มีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสองนิ้วนะครับ และกิ่งเนี่ยมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณหนึ่งนิ้วเนี่ย กิ่งไหนที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางหนึ่งนิ้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะ แขวนลูกได้นะนะครับ อันนี้ น่าจะแขวนลูกได้ในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ เพราะว่าเท่าที่ดูแล้วเนี่ยลำต้นเนี่ยก็ประมาณนิ้วเศษๆแล้วครับเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ อันนี้เป็นมะม่วงนะครับมะม่วง อี ทู นะครับ ที่เพาะเม็ดนะครับ อันนี้ก็เป็น สละนะครับสละอินโดนะครับ สละอินโดเนี่ย เพาะเม็ดเช่นเดียวกันนะครับเพาะเม็ด อันนี้ก็เป็นต้น ข้างๆกันเนี่ยเป็นต้นทุเรียนก้านยาวนะครับ ทุเรียนก้านยาวที่ เจริญเติบโตดีมากครับปลูกมาก็ประมาณสี่เดือนเช่นเดียวกับต้นหมอนทองนะครับ แล้วก็ลำต้นของทุเรียน ก้านยาวต้นนี้เนี่ย นิ้วกว่าแล้วนะครับเส้นผ่าศูนย์กลาง แล้วก็มีกิ่งที่ใหญ่โตขึ้นมารวดเร็วมากนะครับเมื่อปลูกด้วยถังปลูกควบคุมตัวแปรได้ทั้งหมด เป็นอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นถังปลูกอัจฉริยะเนี่ยนะครับ ก็เช่นเดียวกันครับคงจะได้แขวนลูกกันใน เร็วๆนี้นะครับในเร็วๆนี้ อันนี้ก็เป็นต้นอินทผลัมนะครับอินทผลัมซึ่งเป็นพันธุ์เรดบาฮีนะครับ หรือบาฮีลูกสีแดงนะครับซึ่งนำมาปลูกเนี่ยแค่เดือนเดียวนะครับเดือนเดียวมาพร้อมกับตัวแบล็กอิสราเอลที่เป็นบ้านเหนือเดือฝรั่งนะครับจะเห็นว่าลำต้น สูงขึ้นแล้วก็ใหญ่ขึ้นมากทีเดียวนะครับโตเร็วครับโตเร็ว ส่วนตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นฝรั่งนะครับฝรั่งพันธุ์หงเป่าสือที่เป็นฝรั่งที่อร่อยที่สุดนะครับอร่อยที่สุด ฝรั่งพันธุ์หงเป่าสือที่อร่อยที่สุดตอนนี้นะครับฝรั่งต้นนี้เนี่ยออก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 ผลแล้วนะครับออกผลมายี่สิบกว่าผลนะครับแต่ว่าผมก็เด็ดทิ้งไปเหลือไว้ ผลที่สมบูรณ์ไว้แปดผลนะครับเอ้ยไว้สองผลนะครับไว้ชิมรสชาตินะครับที่เห็นในรูปนี่ก็ในนี้ก็หนึ่งผลแล้วก็แอบอยู่ข้างล่างอีกหนึ่งผลนะครับอันนี้ก็ไว้ชิมนะครับแต่ว่าผลอื่นๆที่เล็กๆที่ออกมาเนี่ยก็จะเด็ดออกนะครับเพราะว่าต้นเขายังไม่โต อันนี้ก็ปลูก หงเป่าสือต้นนี้ก็ปลูกมาประมาณ สามเดือนนะครับ เกือบจะสามเดือนนะครับ ก็ออกผลแล้วนะครับ ออกผลแล้วนะครับ เหมือนกับเฟิ่นหงมี่นะครับ ที่ได้รับประทานผลไปแล้วนะครับ เฟิ่นหงมี่ อันนี้ก็ เฟิ่นหงมี่นี่ก็ปลูกมานานกว่า ปลูกมานานกว่าประมาณสองเดือนนะครับ นานกว่าหงเป่าสือต้นนี้ประมาณสองเดือน เห็นว่ากิ่งก้านสาขาแตกมากมายนะครับ อันนี้เป็นหงเป่าสืออีกต้นหนึ่งนะครับ ที่นำมาปลูกประมาณเดือนหนึ่ง นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นฝรั่งแตงโมนะครับ อีกหนึ่งต้นนะครับ ตอนนี้ก็สวยงามมากแต่กิ่งก้านสาขาก็ คาดว่าใกล้จะออกผลแล้วนะครับ เมื่อถ้ามีดอกมีผลออกมาเนี่ย เราก็จะเด็ดทิ้งก่อนนะครับ เหลือไว้สักลูกสองลูกไว้ชิม เพราะว่าต้นยังเล็กอยู่นะครับ อันนี้ก็ปลูกมาประมาณสองเดือนครึ่งนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นกระท่อมอีกต้นหนึ่งนะครับ ที่ ใบใหญ่มากนะครับ อันนี้ก็ปลูกมาประมาณสองเดือน นะครับกำลังเจริญเติบโตดีมากเลยนะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันครับ ปลูกพร้อมกันก็ประมาณสองเดือนนะครับ เป็นกระท่อมอีกต้นหนึ่งนะครับ เอาละครับ วันนี้เราก็ รีวิวมา สิบกว่านาทีแล้วนะครับ เมื่อมีอะไรคืบหน้านะครับ ในอนาคต ผมก็จะมารีวิวให้ดูนะครับ ให้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าสวนลอยฟ้าของเราเนี่ยนะครับ ซึ่งตั้งอยู่บนชั้นห้านะครับ ของตึกแถว สี่ชั้นนะครับ อันนี้อยู่บนชั้นดาดฟ้า นะครับ ใช้พื้นที่เพียงน้อยนิดไม่ถึงสิบห้าตารางเมตรนะครับ แต่สามารถปลูกพืชได้มากมายนะครับ มากมายอย่างที่เห็นอยู่นี้ แล้วก็ได้ผลผลิต ที่ดีนะครับ ไม่เป็นโรคไม่เป็นโรคนะครับ แล้วก็เป็นอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เวลารับประทานก็อุ่นใจ ไม่ก่อให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บแก่ ผู้ที่รับประทานนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับ ก็คือช่วยลดโลกร้อนได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ เอาละครับ ผมลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันอีกครั้งหนึ่งในครั้งหน้านะครับ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆตลอดจนผู้จนผู้สนใจที่เคารพรักทุกท่านที่สนใจและเข้ามาติดตามนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ <laughs>